สวัสดีพระอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ พวกเรากลุ่มที่ 3 จะมานำเสนอเรื่องพระพุทธศาสนาในประเทศจีนค่ะ จัดทำโดยเด็กหญิงธนันพรธรรมลังการเลขที่ 2 เด็กหญิงสิริการมานสถิตเลขที่ 16 เด็กหญิงธันวลัยศรีมงคลเลขที่ 21 และเด็กหญิงณัฐปิยาใจเที่ยงเลขที่ 22 ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
พระพุทธศาสนาในจีน พระพุทธศาสนาเป็นสถาบันศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนตอนนี้ มีพุทธศาสนิกชนในจีนประมาณ 185-250 ล้านคน คิดเป็นประมาณ 20% ของประชากรจีนทั้งประเทศ ราชวงศ์ที่เกี่ยวข้อง 1. ราชวงศ์ฮั่น 2. ราชวงศ์ถัง 3. ราชวงศ์หมิง การเริ่มเข้ามาของพระพุทธศาสนาในจีน สมัยราชวงศ์ฮั่น 202 ปีก่อนคริสตกาลถึงคริสตศักราช 9 จักรพรรดิฮั่นอู่ทรงได้รับรายงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในอาณาจักรกุษาล อินเดียตะวันตกเฉียงเหนือ
อัญเชิญพระภิกษุจากอินเดีย สมัยราชวงศ์ฮั่น 202 ปีก่อนคริสตกาล ถึง ค.ศ. 9 ในสมัยของราชวงศ์ฮั่น ปี ค.ศ. 65 รัชสมัยจักรพรรดิฮั่นหมิง พระองค์ได้มีการจัดส่งคณะทูตจำนวน 18 คน และได้นิมนต์พระภิกษุสองรูปกลับมาที่จีน พร้อมกับสร้างวัดม้าขาว เพื่อให้พระภิกษุทั้งสองรูปจำพรรษา ปัจจุบันอยู่ในเมืองลั่วหยาง มณฑลเหอหนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน
ประวัติของวัดม้าขาว ที่เป็นวัดทางพระพุทธศาสนาแห่งแรกของจีน ไป๋หม่าซื่อ ตอนที่จักรพรรดิฮั่นหมิงตี้ได้เชิญพระสงฆ์จากอินเดียสองรูป และได้นำคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนามาบางส่วน คัมภีร์ที่นำมานั้นล้วนบรรทุกอยู่บนหลังม้าสีขาวตัวหนึ่ง จนกระทั่ง ค.ศ. 68 จึงได้โปรดให้สร้างวัดม้าขาว เพื่อให้พระสองรูปจำพรรษาและเป็นอนุสรณ์แก่ม้าตัวนั้น
การเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากอินเดีย สมัยราชวงศ์ถัง ค.ศ. 618 ถึง 907 ในรัชกาลพระเจ้าถังไท่จง พระถังซัมจั๋งออกจาริกไปสืบศาสนาในชมพูทวีป กลับมาถึงจีนใน ค.ศ. 645 ทรงอาราธนาให้สถิต ณ เมืองลั่วหยาง ทรงอุปถัมภ์ในการแปลพระสูตรมากมายที่นำมาจากอินเดีย พระถังซัมจั๋งได้เขียนบันทึกการเดินทางชื่อ บันทึกแคว้นตะวันตก ต้าถังซียู่จี้ ไว้
ไซอิ๋วหรือซีโหยวจี้ นิยายคลาสสิกหนึ่งในสี่สุดยอดวรรณกรรมของจีน เป็นเรื่องราวการเดินทางไปยังชมพูทวีปเพื่ออัญเชิญคัมภีร์พระพุทธศาสนาของพระถังซัมจั๋ง โดยมีสัตว์สามตัวเป็นเพื่อนร่วมทาง คือ 1. ซุนหงอคง 2. ตือโป๊ยก่าย และ 3. ซัวเจ๋ง หลังจากที่จีนประกาศตนเป็นสาธารณรัฐ เหมาเจ๋อตุงจึงได้ยกเลิกการนับถือศาสนาทุกประเภท
ในปัจจุบันนี้ได้ยกเลิกการไม่นับถือศาสนา แต่ในสมัยก่อนที่ยังต่อต้านการนับถือศาสนาอยู่ ก็ยังมีศาสนสถานโดยไม่มีการทำลายทิ้งแต่อย่างใด ยกตัวอย่างเช่น เจดีย์หลงหัว และวัดเมืองเซี่ยงไฮ้ มณฑลเจ้อเจียง ในปัจจุบัน
ที่จริงแล้วประเทศจีนไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเพียงแค่ศาสนาเดียว ชาวจีนยังมีการนับถือลัทธิขงจื๊อและเล่าจื๊ออีกด้วย สรุปได้ว่าศาสนาส่วนใหญ่ในประเทศจีนที่นับถือกันจะตามศาสนาที่จักรพรรดิจีนนับถือ พวกเรากลุ่ม 3 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มารับชมและรับฟังในวันนี้ เสี่ยเสียต้าเจีย